นะ การหายใจระบบปอด ระบบปอดและการหายใจนะโยมนะระบบปอดและการหายใจสองข้างแก้มนะสองข้างแก้มโหนกบนนะโหนกบน มีแก้มบนแก้มล่าง อันนี้ก็เกี่ยวกับระบบปอด นะการหายใจ ระบบกองเชื้อโรคในจมูกไม่ดี ก็คือ เพราะในจมูกเราเนี่ยมันจะมีตัวกรองเชื้อโรคกรองฝุ่นควัน นะถ้าระบบเรากรองไม่ดีเราก็อย่าไปเข้าไปใกล้ที่ฝุ่นควันอากาศแรงๆกลิ่นฉุนๆเหม็นๆอะไรพวกนี้นะมันกรองไม่ไหวนะมันส่งผลนะ และก็ระบบเหงือกและฟันมีปัญหา อาจจะเป็นเหงือกอักเสบเป็นลำมันหน้าเป็นฟันคุดฟันผุฟันเป็นรูว่ากันไป พอมาแก้มช่วงแก้มล่างตั้งแต่ เนี่ยช่วงนี้นะตั้งแต่ใต้ตั้งแต่เดี๋ยวนะแก้มล่าง มันต้องอันนี้ขีดยาวไปแก้มล่างก็จะมาอยู่ตรง แถวๆนี้นะอันนี้แก้มบนนะอันนี้ก็แก้มล่าง แก้มล่างนี่เป็นอะไร ก็เป็นระบบเพศ นะผู้หญิงก็เกี่ยวกับระบบภายในก็รังไข่มดลูกนะผู้ชายก็ต่อมลูกหมากแล้วก็อะไรก็ว่าไปนะ คางใครเป็นสิวที่คางมั่ง ใครเป็นสิวที่คางมั่งไม่มีเลยอ่ะเป็นสิวที่คาง ก็แสดงว่าเป็นคนที่ชอบความโหยหวนเพราะคาง กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารคนที่เป็นสิวที่คางนี่เกี่ยวกับกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กก็คือการระบบการย่อยไม่ดีนะโยมนะการระบบการย่อยไม่ดี จริงๆกินแล้วหกมาเปิดคางแล้วไม่ลืมเช็ด สิวขึ้นอะไรอย่างนี้ อันนี้กระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก แล้วก็ คอใครเป็นสิวที่คอ ใครเป็นสิวที่คอมั่ง ไม่มีเลยเหรอ มีสักนิดหนึ่งได้ไหม คนที่เป็นสิวที่คอเขาบอกว่าเป็นเครียดสะสม เป็นคนมีความเครียดสะสมเครียดเดี๋ยวเดียวมันอยู่ที่ตำแหน่งบนนะเดี๋ยวจะบรรยายฟังตำแหน่งที่หน้าผากนอกจากสามเหลี่ยมเนี่ย ก็คือเกี่ยวกับระบบกระเพาะปัสสาวะการย่อยอาหาร นะแล้วก็สาเหตุจากความเครียด นะสาเหตุจากความเครียดนะสาเหตุจากความเครียดด้วยอันนั้นเครียดเรื่อยๆนะไอ้คอที่เครียดสะสมขึ้นหัวไม่ไหวลงคอเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะ